ตอนนี้ผมกำลังมา ที่โอเล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมาโค วันนี้ผมจะมารีวิวราชสตี ตอนนี้ผมจะต้องไล่ฆ่าอีลิคิง ผู้ให้กำเนิดผมนั่นแหละ เอาละ ตัวมีสมรส hacklrod เจ้า อีลิคิง แกคือใคร อีลิคิงไง เออ ช่างเถอะ อีลิคิงตอบว่า
อีลิคิงตอบ
กูคืออีลิคิง
กูคืออีลิคิง
กูเสียเมีย hacklrod กูก็เสียเหมือนกัน อย่าเอาเรื่องกูพูดเล่นดิ อย่าเอาเรื่องกูพูดเล่นดิ เอาไอ้บ้า อีลิคิงบอก มาดิ เนี่ย เนี่ย แกอยู่ไหนอีลิคิง ฟันแบบลูกผู้ชาย นี่ แกอยู่ไหนอีลิคิง แกอยู่ไหน แกอยู่ไหนอีลิคิง ไหน เอ๊ะ ตาบอด เอานิ้วจิ้มตา แกอยู่ไหน ข้าเห็นเจ้าแล้ว หายไปไหนวะ มานี่ เฮ้ย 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 เจ็บ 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 เฮ้ย ไม่ใช่อีลิคิง อีลิคิงมันซ่อนอยู่ตรงนี้ ไม่น่าจะส่ง ไอ้ แกไม่รอดแน่ ไอ้ลิคิง มาสู้กันแบบลูกผู้ชายเถอะ นี่ นี่แหละ เดี๋ยว อีลิคิงตอบว่า เดี๋ยว
อีลิคิงตอบว่า เดี๋ยว
จบศึกสัตว์ที่สอง เอาละ ตัวมา เอาไป สู้กันไหม แกไม่รอดแน่อีลิคิง เนี่ย เนี่ย นี่ เรามาสู้กันแบบลูกผู้ชาย เนี่ย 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 อีลิคิงบอก เลือดไม่ดี คืนเกินจะตาย เลือดกู 500 สิง ช่วยด้วย ช่วยด้วย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เออ เจ๊ตายแน่ จะไปตาย ตายแล้ว ตายแล้ว ชิบหายแล้ว เนี่ยที่กูลูกชายเลย อ้าว อ้าว กู ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย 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 จะตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ my god
โอ้ my
ไม่ได้ เดี๋ยวจะตามไปอยู่ด้วยนะ เยี่ยม จะตามไปอยู่กับใบอายแล้ว
ตามไปอยู่กับใบอาย
ช่วยด้วย กูโดนตีแล้ว เดี๋ยวกูตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูตายแล้วเนี่ย
อย่า อย่า ปล่อยผม Leave me alone. อ้าว อ้าว แกอย่าเข้ามาใกล้ กึบ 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 เนี่ย หน้าเขา หน้าเขาเป็น
หน้าเขา
อย่า อย่าเข้ามาใกล้
อย่าเข้ามาใกล้
มีลำตีน
มีลำตีน
เปลี่ยนร่าง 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 เปลี่ยนร่าง
เปลี่ยนร่าง
เอาละ เอาละ เอาละ
เอาละ เอาละ เอาละ
เทค 2 เอ้ย เทค 3 เทค 3 เทค 3 มันเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอาละ เรามา
เอาละ เรามา
One by one นี่ดิ One by one. One by one, one by one by one by one, one by one by. โอ้ อย่าลืมด้วย FC คนนี้ดีมาก เอาล่ะ หลังจากที่ฉันได้ขุดหลุมตัวเองขึ้นมา แล้วฉันจะหาไว้อายไม่เจอ คุณจะมาได้ร่างนี้ ถ้าคนจะดี โอ้โห เอาล่ะ พวกแก 1v1 พร้อมกับไอ้นี่ พร้อมกับรีวิวตัวไปเลย
รีวิวตัวไปเลย
หาง โอ้ เกือบไป
โอ้ เกือบ
ช้างดาวคมๆ ก็ อ้าว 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 เฮ้ย หน้าเอ้ย อี แก ไม่ว่าไง ไอ้เจ้าท่านอาจารย์แห่งการฝึกฝนตัวเอง แกผ่านมาล้าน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 ปี มันช่วยอะไรรู้หรอก ว้าว กระเด็นเลย ตอนที่ฉันเจอใบอาย ใบอายมันตาย ฉันโมโหเขาเจอ เจอ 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 คนเอามือเข้ามาในเกมนี้ฉันว่า เจอ เขา
เขา
บิดลง ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนชิบหายเลย เอาละ เอาละ ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน ได้แล้ว ตอนนี้เรา สู้กับอีนี่ เลือดกูจะถึงครึ่งแล้ว ถึงครึ่งหน้าจอขาวนี่
หน้าจอขาวนี่
เอาละ แล้วกูเดินอย่างนี้วะ เอาละ ตี นี่ นี่ แกไม่รอดแล้วคนอีสาน แกก็ตายแน่ อ้า คีบไข่ก็ เออ เจ๊ หน้าจอกูเริ่มขาว เออ เอาไป
เอาไป
ยืนไปแล้วไปจิ๋ว เกมเริ่มหนีแล้ว เกมมีเลือดเท่าไหร่
เกมมีเลือดเท่าไหร่
เกินครึ่งแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ กูไม่รู้แหละ กูไม่รู้แหละ เอาละ ตอนนี้ฉันมีหน้าที่เดียวคือฆ่าแกซะ แกไม่รอดแน่คนอีสาน ขี้แตกกระทันหัน ไปเลย สบายนะ เอาละ สู้กันต่อไป สู้กันต่อไป ไม่รอดแน่ อีไม่รอดแน่ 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 แล้วกูเมื่อกี้กูพูดเสียงเหี้ยอะไร ตึ๊กตึ๊กตึ๊กใส่ มึงจับกู ไอ้สัส กูจะเปิดพลัง แก เสียงหาย เพลง กูไม่อยากใส่เพลง เพลงติดลิขสิทธิ์ เอาเพลงจากเกมดีกว่า แบบเพลง เรียบร้อย โดนเรียบร้อย ฟัง เงียบไป เอาละ เองพร้อมแล้ว ข้าจะฆ่าเองด้วย เจ้าไม่เจ็บเลย คุณไม่รอดแล้วล่ะ คุณจะมาหาผม คุณต้องได้ คุณจะต้องได้ คุณจะต้องได้ อา อา อี อู อา อา อี อู อา อา อี อู อา อา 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 อี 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 แกจะไปไหน
แกจะไปไหน
ไอ้ชาย ไอ้ชาย โอ้ หน้านี้คือผู้แข็งแกร่ง
คือผู้แข็งแกร่ง
ปักแก เอาละ รีวิวใหม่
เอาละ รีวิวใหม่
เอาละ รีวิวใหม่ รีวิวใหม่
เอาละ รีวิวใหม่
พอดีกูรีวิวไม่ชัดอ่ะ ต้องรีวิวใหม่ อยู่ไหนวะ กูดาวอ่ะ นี่การตีธรรมดา เอาละ
เอาละ
ฟังเพลงไป เหี้ย ลืมไป ไม่มีเพลงนี่หว่า ไม่ใช่ มันไม่มีคนต่างหาก อูฮ่าฮ่า อูฮ่าฮ่า กูไม่พูดเหี้ยอะไร กูเครียด พูด อ้าว อ้าว บาย อะไรไม่รู้เลย แต่คลิปนี้ผมโคตรสนุกเลย อะไรไม่รู้เลย แต่คลิปนี้ผมโคตรสนุกเลย อะไรไม่รู้เลย แต่คลิปนี้ผมโคตรสนุกเลย